ครับนี่มันที่ใช้โสมแดงครับ ดูครับ นี่ จะดูว่าดูหัวมัน สุดยอดไหมครับ นี่ครับใครไม่ใช้ไม่รู้ครับว่าโสมแดงนะครับทำให้มันหัวโตหัวใหญ่นะครับแล้วทำให้ดินฟูดินซุยดินตรงนี้เป็นดินดาน ขุดจากก้นบ่อมาถม ดูหัวมันครับนี่ดูหัวมัน นะครับดูหัวมันเนี่ย เนี่ยครับดูครับดู นี่คือมันยังไงครับ เนี่ยถึงราคาจะถูกแต่ถ้าหัวมันใหญ่ครับ เราก็ยังจะเหลือแต่ถ้าหัวมันเล็กนี่เลยเครียดนะครับ เนี่ยดูนะครับดูอย่างเงี้ย เนี่ยหัวมันดูครับเป็นไง พี่น้องเกษตรกรก็ดูครับเนี่ย นี่ผมไม่ได้โม้ครับของจริงครับเนี่ยถืออยู่นี่ครับโสมแดง พระเฮียโรจจะใช้ตัวนี้อยู่ครับโสมแดงควิก หวาขาวนี่ครับดู เนี่ยดูครับดู โสมแดงนี่ขวดใหญ่แต่มาเจอหัวมัน เล็กเลยครับเป็นไงครับอย่างเงี้ย เนี่ยครับดู พี่น้องก็ดูเองครับเนี่ยหัวมัน นี่ครับสุดยอดไหมครับโสมแดง นี่ดูครับอย่างเงี้ยดูเนี่ย ดูเองครับผมไม่ได้คุยครับนะครับ <laughs> แต่โสมแดงเขาสุดยอดจริงๆครับ